เป็นสิริมงคลเพื่อความพ้นทุกข์แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ขอการบรรพชาการบวชของเราครั้งนี้ให้เป็นปัจจัยนำทางเราไปสู่ สู่จุดหมายปลายทางนะ นะ
วันนี้เป็นวันที่สองของการมาถึงยังพุทธคยา ตรงกับวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงพี่มะเหมี่ยวพาชมบรรยากาศงานบุญใหญ่กันค่ะ ท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติสุธี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ให้การบรรพชาสามเณรสี่รูป คือคุณชาคริต คุณโอภาส คุณอัศวิน และคุณติ๊กก่อนที่จะได้เดินทางจากมหาโพธิ์เจดีย์ไปอุปสมบทยังวัดไทยพุทธคยา โดยพระธรรมโพธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาอินเดีย หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล เป็นพระอุปัชฌาย์
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้
การบวชในครั้งนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินี พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์
ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป
ซึ่งการบรรพชาและอุปสมบทในดินแดนพุทธภูมิ อันเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงพระคุณสามประการ คือพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ เป็นความภาคภูมิใจของผู้บวช เมื่ออุปสมบทแล้วก็จะได้เดินทางไปเยี่ยมชมสังเวชนียสถานสี่ตำบลอีกด้วย เป็นการระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า และน้อมนำไปปฏิบัติตาม จะรักษาผู้ปฏิบัตินั้นไม่ให้ตกไปในทางเสื่อมได้
อายันเตปะโต อายังสังฆาติ อายังอุตราสังโฆ อายังอันตรวาสโก อายันเตปะโต อายังสังฆาติ
ให้ฉันได้เก็บไว คนดี
ปาณาติปาตา เวระมณี อทินนาทานา เวระมณี
เมื่อทำพิธีเทศสอนนาคบรรพชารับศีลสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติสุทธีก็ได้ให้พรแก่สามเณรเพื่อความเป็นสิริมงคล และจะได้พากันไปประกอบพิธีอุปสมบทต่อไป
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
สำหรับคลิปนี้หลวงพี่มะเหมี่ยวจะต้องขอลาไปก่อน และจะได้กลับมาตัดคลิปให้รับชมกันต่อใน EP หก นะคะ หลวงพี่ก็จะได้พาไปชมบรรยากาศอุปสมบทสามเณรทั้งสี่รูปกันที่วัดไทยพุทธคยาค่ะ
อยากขอให้รักฉันบางสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน